ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผมนายบูมกับเกมอากงนะครับนะ <laughs> อากงไอ้ไรนะ Arma3 นะครับนะอยู่กันใน Wasteland นะครับนะของเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้ เซิร์ฟเวอร์เออะไรสักอย่างแหละเนี่ยก็ loot กล้องก่อนเอา แล้วปื้อกูไปลากรถกันนี่ กดไงนี่ โอเค <laughs> มีระบบหลุดรถกันนะ หลุดกล้องก่อนเรามีปืนให้เรา จะใส่ตรงไหนได้บ้างวะ อ๋อเนี่ย ใส่กระสุนกล้อง9 มม ดึงไปก่อนครับดึงไปก่อนนะให้มันเป็น ปืนประจำให้เรามีอาวุธป้องกันตัวก่อน ก็มาเริ่มเล่นไหมเลยนะครับนะเป็นการเอาตัวรอดแล้ว ก็กูเห็นเอาตัวรอดทุกด้านเลยแหละตายทุกคลิปเนี่ย <laughs> โอ้ ได้ปืนดีกว่า เป็นปืนนี่กันเนาะเป็นปืนกลดีว่า ดีกว่าไปนั่งใช้ปืนมันนูนนะ ดีกว่าไปนั่งใช้ปืนแบบนู้นนะครับนะ เดี๋ยวมันยิงไม่ทันเพื่อนเขานะ เพื่อนยิงมาหัวตู้เปล่าแล้วเอาแล้วปืนกูไม่มีนี่วะ เอา เดือนเนย <laughs> โอเค กระเป๋าไม่มีสกิดนะโอเคเฮ้ย นั่นอ้าว อีเปรต <laughs> กูมาตึ้งเจอเลยนี่ <laughs> มาตึ้งเจอเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าตัวไอ้ไรกำลังจะไปลูดกล้องอีกรถกันหนึ่งเลย ดูความไม่ระวังตัวก็ไปเลยครับนะ first blood นะคนแรกเลย <laughs> โอเครอ7 วิเดี๋ยวมาเริ่มกันไหมแล้ว นะ เวรจริงไอ้เปรตนั้นเดี๋ยวเจอไอ้ไรกิวกู เดี๋ยวเจอเดี๋ยวใจแรนดอมตาว มา จัดไป อยู่ในเวสแลนด์เวสแลนด์นั่นแหละนะ โอเคอุยามาถึงจริงกันเลยเดี๋ยว ไอ้บ้าวแอบก่อนไอ้บ้าวแอบก่อนเซิร์ฟเวอร์นี้คนมันเยอะนะพี่น้องนะ60 กว่าคนดูยิงกันร้อยแล้ววอล์กไป อ๋อเดี๋ยวก็ไปหลุดกล้องฮิตดิ อย่าพึ่งยิงกูไอ้เปรตเลย เดี๋ยว มีปืนอะไรบ้างอ๋อนี่แลมเป็ดเลยบันนี้ นี่ดอทใส่กระสุนอะไรได้วะ 5.6 มม. นี่ใช่ไหม เอา9มา9แม็ก9แม็ก9แม็กแอปเปิลซีโอ้ยมีระเบิดกันมีไม้กันมีเฟิร์สเอสกันเอามาให้เม็ดเอามาให้เม็ดจุดนี้แล้ว เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน โอเคมีสกงสโก้ไปกูบ้างไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเดือนเอ้ย นี่แหละดิ ไม่มีจริงด้วย <laughs> ไม่มีก็ไม่มีปลื้องอที่ไหนอ่ะ เดินเดี๋ยวเจอเองอ่ะ เซิร์ฟเวอร์นี้มีหิวกันนี่นะ ปันนี้แหละกอยนาเล่นฮิตหน่อยนี่ เฮ้ย สิ่งอะไรสิ่งอะไรคอปเตอร์คอปเตอร์กับคอปเตอร์ ไปก่อนกูไปก่อนละ อย่าเห็นกู แอบอยู่ invisibility อยู่อย่าอะไรนี่ มันคืออะไรครับ repair kit อ๋ออันนี้อะไรนี่ weapon อ๋อไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ repair kit เอาไว้ซ่อมรถซ่อมไม่ได้อ๋อมัน drop ในบ้านนะ โอเคไอ้เต้นไปยัง เจ็ดทอม <laughs> มีติดอาวุธด้วยแน่นอนนั่นแต่กูจำไม่ผิดนะ นี่อะไรอันนี้อะไรนี่ อะไรอ๋อเติมน้ำได้ใส่กวดได้อ๋อไปกินน้ำ โอเควันนี้ก็เริ่มนี่ใบใจกูแล้วนะ มีปืนมีอะไร drop เยอะกันนะ แต่ว่ากระเป๋านี้หายากกัดนะ ไว้ใส่กล้องใส่กล้องอะไรนี่ก็หายากจริง ก็ตามสไตล์เกมนี้นะ เอาชีวิตรอดห้ากล้องยิงกันนะ แต่ว่าเป็นพวกเดซี่นี่ก็ห้ากล้องนี่ซอมบี้แล้วก็ยิงกันนะเกมนี้ไม่มีซอมบี้ก็ใบใจฮิตนะก็ไปยิงกับคนแทนนะ แต่ก็ไม่มากหรอกซอมบี้ไม่ต้องมานั่งวิ่งเปรตอยู่นะ ตอนนี้ได้ MX กระสุนลอยนัดนะไม่เอาก่อนก็เอา นี่มันต้องขับโกวินนะโกวินนี่ get to driver นะ จะเต็มเปล่าไป ขับก่อนขับก่อน <coughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในแถบจานเมืองจานเมืองไหนก็อย่าอยู่มุมหลังกว้างสุดเลยเดี๋ยวนี่ในเมืองใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปทางด้านกล้องบนนี้แล้วกันนะ แต่ว่าไปถึงอะนะย้ำว่าไปถึงอะนะ 1.8 กิโลเมตรขับรถไปเรื่อยๆเจอรถไอ้ได้ขวางทางก็เข้าลงไปลูดของก่อน นะถ้าเจอคนยิงก็นี่ก่อนเนี่ย นี่ก่อนครับไม่ต้องรีบครับนะเมื่อกี้กูได้ยินเหมือนเสียงคนยิงกันแล้วนี่ นะก็นายยิงกันแล้วก็ตายกันแล้วแหละ เหยียบต้นไม้แล้ว มีอะไรให้รู้บ้างไหมแถวนี้ ไม่มีอะไรเหรอ มีอะไรนี่ ไม่มีครับไม่มีอะไรว่างเปล่า ดินแดนรกรางโอ้เดือน ขึ้นเข้าเลยนี่ โคตรการ์ดนี่โกวินกันนี้ไปได้ทุกทีนะ ยกเว้นดีที่จะไป <laughs> นะครับนะ อ๋อ ก็ตอนนี้มีคอนเน็กกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับนะคนในเซิร์ฟเวอร์นี่ก็มันเยอะมันเยอะเยอะการ์ด นะไอ้เบ้านั่นเนี่ยปมคิวได้ที่ริบร่องคน คิวไตห้อง <laughs> ส่วนไอ้เปรตลังกว่านั่นเลย PGC โดนคิวไปซ้ำที่เป็ดตัวโอเค เอาเควลี่ควายกันแล้วปืนยิงกันมันนั่นน่ะยิงพวกเดียวกันเนี่ย อ๋อด้านล่างเราเป็นบันนีนะโอเคโอเค เนี่ยตอนนี้ไอ้ยาเฮ้ยโควินกูขึ้นเก้านั่นแหละนะปกติกงรถขึ้นเก้าเนี่ยมันต้องบันนีนะ วิ่ง20กิโลเมตรเอา15กิโลเมตรต้องเอา10กิโลเมตรเอานี่ช่วงล่างมันดีกันเนี่ยนี่กันแรงกระแทกขึ้นโค้งขึ้นเก้านี่ไม่ต้องห่วง แม่เอ้ย ดีนี่เนี่ยดีกันเนี่ยนะ แนะนำไม่ซื้อเลยนี่ลุ้นได้นี่เชฟโรเล่นไหมวะ ไอเชียวไปปูด <laughs> เฮ้ยไอ้เรนควันไอ้เรน เนี่ยต้องไปแล่ครับต้องไปแล่อย่างงี้ ตรงจุดนี้แล้วไม่ไปแล่ก็ไม่ใช่ผมแล้วครับนะ เนี่ยก็ลงไปพาดโก้ก่อนลงแบบดริฟ <laughs> ไอ้ไรเสียงระเบิด กูไปดีไหมวะ โอ้ชาไอ้ชาไอ้ชาเบรกก่อนเบรกเบรกน่าโตเกียวละดิฟ แน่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 แม่เอ้ยแม่ นิ่มนวลครับนิ่มนวลรุ่นนี้แล้วนี่นะครับไป professional นะ มีอะไรบ้างไหมวะบ้านหลังนี้ มีอะไรให้ loot บ้างไหม ไม่มีอะไรเลย ในบ้านมีอะไรไหม ไม่มีครับ ไม่มีไม่พื้ไม่มีไปต่อครับนี่ไม่ใช่จุดหมายของเรานะครับนะ จุดหมายของเรานู่นดูไปอีก800 เมตรข้างหน้านู้นนะ ได้ไปนี่ก็ต้องเรา ตัดเลยนี่มีอะไร loot ครับมีคนในยิงยิงครับนะใกล้ๆยิงยิงใกล้ๆ loot นะครับนะ อีกแล้วขึ้นเข้าเราแหละ ชายตายเลยเนี่ย แคบดิเว้ย แคบดิ เล็งเครื่องหน่อยเล็งเครื่องหน่อย เครื่องแรงเปล่าใจมั่งใจมั่ง ปานนั้นแหละ นี่บ่าวสุดยอดนะ ไปกับไป โอ้มีความเล็ดตกนิดหน่อยโอ้ยาโอ้ยาตกนิดน้อยน้อยน้อยถึงปานกลาง ลื่นแหละลื่นแหละทีนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ มีควันข้างหน้าเดี๋ยวไปแลควันก่อนมันคือควันในไรครับ นะบ่าวอยากรู้อยากเห็นยังแรงโอ้ยาเดี๋ยว ตรงจุดนี้จอดเลยครับจอดเลยเกตเอาแล้วจอดเลยครับเหยียดปอมกระสุนปืนวิ่งป้านเลย <laughs> วิ่งไปแลดิวิ่งไปแลดิ ลีโอไนดัสก่อเสือกหน่อย โอ้ได้กะโอ้ยายิงกันนู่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 นยิงกันมันแล้วเนาะ โอ้ยแม่เอ้ย มันยิงลงนามันนะ เห็นเนี่ย ไอ้ยา โอ้ยาใจความรุนแรงในสังคมเลยยิงกันเลย มันยิงไอ้ไร มันยิงไอ้ไรสักอย่างกระสุนปืนมันป้านมาแถวนี้ อู้จ้า ถ้าปืนมันระเบิดปานนั้นนะ มันคือไอ้ไรวะ กองช่องทางไกลก็ไม่ใช่มี เฮ้ย อุชาอุชาอุชาโอ้ยจ้าเจ็ดพร้อม <laughs> เกือ ไอ้เปรต ผมว่าผมลบดีแล้วนะ ว่าจะไม่เป็นเป้านิ่งแล้ว ก็มึงก็ยิงกูได้ดิกูตายสองตัวแล้วมัน มึงอย่าเว้นนักนะ มึงจะเทปทูไปไหนเมื่อกี้มึงยิงอย่าปอมยิง <laughs> ปืนระเบิดกัน <laughs> เนี่ยยิงอยู่เลยนะแม่เอ้ยแม่ ยิงจังยิงจริงนี่ ใครกิ้วกูเมื่อกี้ อ้าวรีสปาวแล้วล่ะ มาแรนดอมเจ้าไม่กลัวครับนะ จัดไปดิ อยากได้เท่าไรจัดไป ฮะ อาจจะมีไม่จอดไม่ไรบางนะครับนะ ไม่ช็อตไหมวะ เดี๋ยวขอแก่สักนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าไม่มันช็อตไหมเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมนะหลังจากที่ว่าไม่ทูไปนะครับแล้วก็ได้ทำการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับนะอาจจะมีทูบางเป็นระยะระยะก็จะก็ตัดไปนะครับนะ โอเคณจุดนี้ก็ไปกันต่อครับ ตรงบริเวณนี้นะครับนะหลังจากที่มาเกิดก็น่าจะเป็นแถวอาคารรกร้าง นะครับนะทราบว่าที่ไม่มีคนนะ ก็ให้เป็นวันนั้นนะครับนะนี่อยู่ตรงนี้เลยครับนะ OPZTV นะครับนะตัวเบอร์เริ่มเลย นะ ก็ตอนนี้ เมื่อกี้หลังจากตายไปช่องทีบอกตามตรงครับโคตรแค้นเลยครับนะแค้นใจจริงๆครับรู้ผู้ชายนี่มัน อกจะแตกมันไม่ได้แก้แค้นนะมันแค้นจริงไง ตาแรกก็ยิงกูยังไม่ทันดันตัวตาที่สองเอาปืนระเบิดมายิงกูแล้ว มันจะมากเกินไปแล้ว มากปานนี้นี่ไม่ไหวแล้วนี่นะ โม้แล้วโม้แล้ววิบแล้ววิบ เดินจะเดินเดินตามเปลดแล้วเราวิ่งเนี่ย นะเจอนี่มอเตอร์ไซค์ห้างกันหนึ่งไอ้ยานะ This is a motorcycle มันคือมอเตอร์ไซค์นะครับนะ มีรถคันหนึ่งกันเว้ย เมื่อกี้กูยิงโดนยิงตายตรงนี้ไหมว่าตอนแรก น่ายิงไม่ใจนะ กดแหล่ที่มีอะไรบ้าง เจ็บผม <laughs> ไอ้เปรต <laughs> กูตายแล้วครับ ไม่ทันได้ไรเลย <laughs> ตายแล้วตายจริงนะครับนะสำหรับ part นี้ ก็เป็นการโชว์ตายนะครับนะในเกม Arma3 นะครับนะบางทีชีวิตมันก็แสนเศร้า นะครับนะว่าชีวิตนี้บางทีมันก็มีเรื่องอย่างนี้นะครับนะก็ ต้องเป็นสิ่งที่ทำใจนะครับนะ เกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับนะแต่ว่าตายในเกมนี้นี่ ตายปลอมนักหน้าอย่าปลอม <laughs> แก่นใจนี่เปรตยิงกูตายแล้วกูตายตรงนี้ไหมวะ กูทราบว่ากูตายตรงนี้แหละกูตายเมืองนี้ไหม นั่นแหละมั่นแหละที่เดิมเลยนี่เกิดเมืองเดิม เมืองเดิมใช่ไหมเมื่อกี้มันยิงมาจากไหนครับ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ที่ ไหนครับ
Is there any groups going that wouldn't mind sending me an
ตกใจเม็ด <laughs> ผม เมื่อกี้ไปเอารถใช่ไหมเราก็ไปทางนี้ครับนะจะลาดเราอย่าไปทางแคบนี่แอบทางนี้ แล้วก็ลุดโค้งก่อน นะมีปืน เห็ดป้อมมาที่นี่กลัวดีไหนกู มาใครมาเปลี้ยวแล้วเปลี้ยวแล้ว มาดิมึง อยู่ไหนปรับ magazine auto แล้วเนี่ย มันยิงไปทางไหนวะเมื่อกี้ ไหนแรกดิ <laughs> ตัวผมยืนเปลด <laughs> นอนนอน <laughs> เออ ไอ้ไรวะ <laughs> นะครับนะสำหรับวันนี้ <laughs> ก็เป็นการตายรัวๆนะครับนะมาทีเดิมมันก็ยังยิงทีเดิมมันยิงทีเดิมทุกที เซ็งการ์ดเนี่ย นะ แม่เอ้ยแม่ บางทีว่าเราก็เกิดแก่เจ็บตายก็ยอมรับกันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับนะแต่ว่ากูตายเกิดตายเกิดมานี่บางทีรำคาญเมื่อนะ ไอ้พี่เปรตนี่มันจะผม ยิงกูจังยิงกูจริงแม่เอ้ยแม่ แล้วยังลันซ่องนัดกูนอนกันนะ เกิดที่เดิมไหมวะเกิดที่เดิมนี่กูวิบแล้วนะทีนี้ เกิดที่ไหนวะ ที่ไหนวะนี่ อ๋อนี่เวลตาเวลตาเอ้ยเวลตา อ๋อคนละเมืองกันนะ ก็แย่งว่านะครับนะเซิร์ฟเวอร์มันคนเยอะนะครับนะก็ต้องโดนวิ่ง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 โดนยิงกันเป็นธรรมดาเกมนี้ นะเราไม่เห็นเกาเกาก็ยิงเรานะเราเห็นเกาโกนเราก็ยิงเกาโกนนะ มันก็เป็นธรรมดาครับในเกมนั่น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 ยิงยิงแล้วนั่นนั่นกูไม่เอาละกูเอาปืนละ โอ้ยอย่าโอ้ยอย่ามันยิงมาหากูนี่ใช่ไหม ใช่ไหม มึงยิงมาทางกูใช่ไหม
Down. Down.
ตอบ นั่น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 วิ่ง
Oh.
อย่ากาวมันนะ กาวมายิงจริงไง ไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> ยิงมาจากทางไหนวะ ไหนแหละที่ ยิงไปทางไหนครับ อย่ามาคิวลิ่งฟรีๆเหรอ ไม่มีทางไม่มีทาง ไอ้ปอมจะมายิงกูมันจะมายิงกูแหละดิ อยู่ไหนแล้ว ปรับเป็นออโต้ก่อน เอารถที่นี่เม็ดปอมซุ่มยิงกันเปรตไตโอ้พวกนี้ สโคปไก่เป็นกิโลกิโล เปรต วิ่งลงทางเข้าก่อนครับ ไม่รีบก็ไม่รีบ เดี๋ยวกูเจอหน้าแล้วกูยิงดีเอาไว้กี้ถูเลยเม็ดป้อมยิงกูจัง เปรตจะไป จุดนี้แล้ว ไม่ต้องกลัวด้วยเลยครับนะ วิ่งเลยครับวิ่ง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 รอเลยนี่มึงอยู่ไหนนี่ มาเลยเปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลย นะจุดนี้นี่ไม่ว่านแล้วครับเปรี้ยวแล้ว รถว่านมันให้ไปจะจิกใจแล้วครับนะมันเต็มไปด้วยความแก่นะรถเปลได้เลยลอยอยู่นะไอ้จ้าสุดยอดแห่งความร่มจริง <laughs> เมื่อกี้มันเหมือนมันยิงมาทางไกลๆนะ ยิงมาจากตรงไหนปะ ไกลๆว่าไกลๆไกลๆหรือว่าใกล้ๆอ้าวปืนไอ้เปรตนั่นนอนวะ มันยิงมาจากทางไหนครับมันซุ่มในบ้านไหมวะ เราต้องไปแลกกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตรงรถคันนั้นปุ๊บมัน
Anyone have an A?
เฮ้ย มาทางไหนวะ ยานะเว้ยยานะ ยานะกูยิงจริงไงเจอนะแต่ถ้ามึงยิงกูก่อนนี่เรียบร้อยจีจีเลยนะ มึงยิงกูนี่กูจีจีจริงนะ ยานะมึงนะ อย่ายิงกูนะ เอ้ยมันได้ปันนี ไอ้ปอม นี่ก็หลุดรถติดดิ แม่เอ้ยแม่พูดกันดีๆก็รู้เรื่องแล้ว ต้องใช้กระสุนปืนเหรอ เปรต นี่ครับนี่ วีออส <laughs> อยู่มันวีออสนะ ไอ้บ่าวนั่นโดนยิงสองคนเอาช่วยกันกี่บ้านเม็ด ตายกันรัวๆเลยไว้ตรงนี้ เราไปดีกว่าดินแดนแห่งสงคราม มือนี้นี่ไปแล้วครับนะไม่อยู่แล้วไปแล้วเก็ตแล้วไปแถว น้ำบินก่อน นะถ้าไปได้ก็จะไปนะครับนะถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้ก็ตายแล้ว <laughs> เอาไปตรงนี้ก่อนนะ จุดนี้ครับวิ่งไปครับ700 เมตรข้างหน้านะครับนะ เพื่อมันจ่ายได้ปะเนี่ย ครับไม่ไปทางนี้ได้ไหม เดี๋ยว แล้วปือ พันปลือกูเอาใครยิงครับใครยิงใครมันยิง อ่ะพี่เบ้ามาแล้วนี่นะจุดนี้แล้วก็เปลี้ยวแล้วครับเปลี้ยวแล้วหันกลับไปยิงที่เดิมเลยนี่ไม่ต้องไปไปแล้ว เราห้าสงครามว่าครับนะ ตรงนี้แล้วนะ คนดูก็รักอยากดูเรายิงครับนะไอ้ไรดีๆเขาไม่อยากดู <laughs> นะ โอเคมาดิ นี่ปลอมแล้วนี่วิ่งเลยนี่ ประกาศให้โลกได้รู้นี่ ประกาศให้โลกได้รู้ มันกดไหมวะ ใช่กดไหมวะ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไง มาดิ มาแล้วนี่อยู่ไหนกัน มาถึงทีแล้วนี่ เปรี้ยวแล้วครับเปรี้ยวเอ้านั่นนั่นนั่นเจอคนเจอคน ยิงสักสองนัด กูเจ็บพอ ไอ้เฟร โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน
Please don't. I'm just an innocent person.
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยาก แล
Good job, you fucking fresh spawn.
คลิปก็ต้องไป แลกกันได้ใน channel นะครับนะวันนี้ก็มาใต้กันได้แลนะครับนะใน สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้
Wish I was as cool as you.
นะครับอยากจะบอกว่าคือถ้าว่าไม่มี scope ไม่มีปืนดีๆไม่มีปืนมาจริงๆอ่ะยากนะครับยากจริง <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมต้องลากันไปก่อนครับนะหวังว่าคงจะสนุกนะครับนะไอ้ไรที่ว่าพูดไปไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็เป็นซีซั่นของคลิปนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมกับรายการ OPZ TV ลากันไปก่อนครับไว้เจอกันผ่านหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
True.